คุณผู้ชมมักจะได้ยินคำพูดที่ว่าคนอยู่ร่วมกับช้างป่าให้ได้ แต่ว่าประโยคนี้สำหรับชาวบ้านที่ทำกินอยู่ใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าตอนนี้ช้างป่ารวมโขลงกว่า 30 ตัวเข้ามาหากินพืชผลทางการเกษตร ซึ่งในพื้นที่ถือว่านี่เป็นเรื่องใหม่ปัญหาใหม่ครับจึงอยากให้ทุกหน่วยงานมาเร่งแก้ปัญหาก่อนที่จะบานปลายกลายเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกับในภาคอื่นๆและอาจจะเกิดความสูญเสียมากขึ้นกว่านี้ ติดตามจากคุณภัสราจิตคำ
เดินเดิน อย่าเทปเลยอย่าเทประวังมันครับหยอกง่ายเลยผมยังไม่ได้ครับไปเลยครับเดินเดิน
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระดมกำลังร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ผลักดันช้างป่าที่ออกนอกเขตอนุรักษ์ มาหากินพืชผลทางการเกษตร ปฏิบัติการของชุดเฝ้าระวังช้างป่าจะเริ่มขึ้น หลังได้รับการแจ้งเตือนพิกัดช้างป่าเข้าใกล้พื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน ซึ่งสัตวแพทย์ได้ติดตั้งปลอกคอช้างที่ใช้เทคโนโลยีระบุพิกัด ส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ระบุความเคลื่อนไหว แจ้งเตือนทุก 4 ชั่วโมง เฉพาะอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงมีช้างป่า 2 ตัวที่ได้รับการติดตั้งปลอกคอ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา คือพังจิ๋มและพลายปีใหม่ ซึ่งอยู่ในโขลงช้างที่มักเข้ามาหากินในชุมชน
ทุกๆ4 ชั่วโมงจะแจ้งพิกัดมาเราก็อัปเดตไปให้เจ้าหน้าที่ให้ชาวบ้านในไลน์กลุ่มต่างๆนะครับว่าช้าง ที่เป็นที่เราติดปลอกคอไว้ซึ่งอยู่ในฝูงที่ออกมามีปัญหาเนี่ยนะครับ 30-40 ตัวเนี่ย เราก็สามารถ อัปเดตพิกัดได้ดีขึ้น ในส่วนไหนที่ช้างอยู่ก็ทำงานกันไปส่วนไหนที่ช้างไม่อยู่ก็สามารถทำมาหากินได้อะไรแบบนี้ครับ ทำมาหากินออกไปกรีดยางหรือว่ากลางวันจะตัดปาล์มช้างอยู่หมู่ 11 หมู่ 21 ก็ไปตัดปาล์มน้ำมันได้อะไรแบบนี้
เนี่ยเมื่อ ช่วงเที่ยง
สวนปาล์มน้ำมันกว่า 20 ไร่ เดิมมีเสาปูนพาดสายไฟ ถูกช้างป่าทำลายจนเสียหาย นางวันดีพงษ์เจริญ เจ้าของสวนแห่งนี้ ตัดสินใจถอนต้นสับปะรดที่ปลูกแซมอยู่ใกล้บ้านออกทั้งหมด และจัดเก็บข้าวของไว้ในบ้าน เหลือสิ่งของที่ชานบ้านให้น้อยชิ้นที่สุด
เรียนอยู่ที่เหมือน
ก่อนจะออกไปอาศัยบ้านญาติในชุมชน แทนบ้านกลางสวนหลังนี้ เพราะหวาดกลัวหลังเกิดเหตุช้างป่านับ10 ตัวเข้ามาใกล้ตัวบ้านและอยู่อาศัยในสวนของเธอ
คืนนั้น3 ทุ่มจน ตี 1:30เลยไล่ชั่วโมงมา ค่ะ ชายเสียงคำรามมั่งขึ้นไปบนครัวนู่นเลยเอากลับมาคำรามป้ากับลุงแล้ว
อืม
แต่ลุงก็คือชายความเงียบอย่างเดียว
อืม
หนังอยู่นานมาคืนที่31 ตุลา
คือหลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อื่นเลย
ใช่เพราะว่า
แน่สาย
ทุกวันนี้นางวันดีและสามีจะเข้ามาดูแลสวนเฉพาะช่วงกลางวัน และพยายามเช็คไลน์กลุ่มแจ้งเตือนพิกัดช้างเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่ากำลังมองหาบ้านเช่าในชุมชน เพื่ออาศัยอยู่อย่างถาวร หากช้างป่ายังวนเวียนอยู่ในพื้นที่
แน่แต่นี่ ไม้
ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 21 บอกเล่าว่าช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาชาวบ้านแทบไม่ได้ทำมาหากินเพราะกลัวช้างป่าไม่ได้เข้าไปกรีดยางและเก็บผลผลิตปาล์มน้ำมันต้องคอยเฝ้าระวังช้างป่าที่เข้ามาในพื้นที่และยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ทำได้เพียงผลักดันช้างออกจากพื้นที่แต่ก็ทำได้เพียงชั่วคราวไม่กี่ชั่วโมง และตอนนี้เริ่มกลายเป็นความขัดแย้งในพื้นที่
ก็ชาวบ้านก็โทรมาบอกว่ามาช่วยขับดันอยู่ข้างบ้านของเขาอยู่ที่สวนของเขา จะช่วยพาไปไหนอีกกับผมก็ เป็นผู้นำก็ไม่รู้จะพาไปไหนก็ผลักไป ไร่ของคนโน้นก็ถูกด่าคนนี้ก็ถูกด่าเหมือนเดิม ได้ไปสมมติว่าไปได้ เกี่ยวกับมังกินไร่นี้พอผมผลักปุ๊บดันไปเอาไปกินไร่คนโน้นต่อ เราก็ผู้นำก็ต้องรับเต็มๆอีก ลำบากใจตกทุกวัน
ชาวบ้านจึงเรียกร้องให้หน่วยงานร่วมกันแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นกลางและยาวซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยหลายครั้งกับหลายหน่วยงานแต่ก็ยังไม่เกิดผลในทางปฏิบัติเนื่องจากติดขัดด้านงบประมาณและข้อกฎหมาย จึงกังวลว่าปัญหาช้างป่าในพื้นที่ซึ่งกำลังก่อตัวขึ้นประมาณ 2-3 ปีอาจจะบานปลายจนไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นหลังมีชาวบ้านและผู้นำชุมชนเสียชีวิตจากการเข้าผลักดันช้างแล้วถึง2 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกไม่น้อย
ไปจำไม่จำเร็วนะ
พวกเขาจึงมองว่าประโยคที่บอกว่าต้องทำให้คนอยู่ร่วมกับช้างป่าได้คงเป็นไปไม่ได้หากไม่มีมาตรการใดๆรองรับ ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน